สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube มนโอมชาแนลนะครับผม อากาศตอนนี้ที่จำปาดงนั้นร้อนระอุเลยนะครับ
เอาย้ำนั่งร้านแล้วแม่นั่นน่ะ
แต่นายช่างใหญ่ของเรานะฮะ
แล้วก็นั่งเล่นซอยอยู่หันนั้นเรานั่นน่ะ
ก็นู่นครับปีนขึ้นไปนะครับเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะฮะ เพื่อทำโครงหลังคาเหล็กนะ แกล้งลุงวางนะฮะ นะโครงสร้างของ นะ ตัวร้านเตี๋ยวสมพรปากตอนนี้ก็น่าจะเกิน นะ 70% แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ เป็น ส่วนของหลังคานะฮะ เมื่อมีการเชื่อมเหล็กนะ เรียบร้อยก็แน่นอนนะต้อง มุงหลังคานะครับ นี่นะฮะ เขาเรียกว่าตับจากใช่ไหมคุณผู้ชมนะฮะ ที่ไปซื้อมานะครับ เมื่อวานนี้นะเป็นเรื่องที่นะทำให้ คุณนายสวนผักนะเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าหายไปชั่วโมงกว่าๆนะไปซื้อตับจาก นะกลับมาอ้าว ขึ้นเสาขึ้นโครงเหล็กอะไรต่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอย่างรวดเร็วนะ คุณนายช่างใหญ่ของเราก็
เขาก็ได้แต่ถ่ายคลิปแดง
นะเร่งงาน นะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคลิปให้กำลังใจนะฮะอย่าลืม นะฝาก อุดหนุนสินค้าบริษัทมนโอมทรัพย์จำกัดนะครับผมนะโปรเดือนมีนาคมนี้ก็โปรสุดคุ้มพิเศษมากๆเลย นะครับ กาแฟหรือโกโก้นะฮะ3กล่อง900เจลล้างหน้า3ขวด1000เป็นครีมและบำรุงผิวเนาะ3กระปุก2100นะฮะแล้วก็ เซรั่มนะ3ขวด2200นะครับคุณผู้ชม นะ @TP Skin Official นะครับหรือไม่ก็โทรหาแอดมิน 0927947526 นะครับผม ด้วยความที่อากาศร้อนมากเลยนะฮะ จะเห็นว่า ยูทูบเบอร์นั้นต้องตั้งกล้องนะครับแล้วก็นั่งถ่ายคลิป นะฮะอยู่ใต้ร่มนะ
หล่นนะเฮ้ย
แล้วก็จะ
มันบ่ได้
ทำหน้าที่
มวนกระดอได้นางอันยังยองอยู่เทิงนี่นั่น
นะครับคอยส่งอุปกรณ์นะฮะให้กับนายช่างใหญ่นะครับ
ใจไปยังเต้าใส่อยู่ เฮ้ยเนาะ มาแล้วให้ขึ้นมาเชื่อมอยู่เทิงอยู่ในนี่นะ
สามลุงฮะ พี่ๆก็อยู่หลบนะ
อ๋อสามลุงสามพี่ใช่ไหม
สามลุงสามพี่
นะ สามลุงนะฮะก็คือลุงช่างลุงวางลุงฟื้นนะครับ นะก็ทีมพี่ๆนะฮะพี่แอน พี่ปุ๊แล้วก็พี่เสือนะครับผม
ทีมลุงช่างลุงวางลุงฟื้นนะคะ ทีมพี่ๆก็มีพี่เอ
นะเบื้องต้นนะเท่าที่ฟัง นะคุณนายสวนผักนะฮะบอกนะก็
ก็ต้องย้ายออกจากเส้นมาเนี่ย
นะจะทำแค่
นี้ทำงาน
เสือคำนวณหน่อยเสือ
นะส่วนของครัวก่อนนะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการขยับนั่งร้านนะคะตอนนี้เสือก็กำลังไป ช่วยนะคะ ขยับนั่งร้านนะคะ แดดร้อนนะคะช่างใหญ่ก็ ไม่หวั่นนะคะทำเพื่อเธอนะคะทำเพื่อ คุณนายสวนผักนะคะ เสร็จโครงการนี้ก็ไปทำห้องน้องโอมต่อไปนะ มีทีม
โอ้ยสายกาวนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดึงไปเซ็ต
ลุงนะลุง แล้วก็ทีมพี่ๆนะฮะดูฮะก็เป็นผู้ช่วยนะ ทีมพี่ๆนะฮะนี่นะคะ
โอ้ยดึงไปจนว่า
ลุงช่างนะคะก็ให้เสือพาไปถ่ายคลิปให้นะคะ
เครื่องมันก็จนแลนออกไปข้างนอก
ตอนนี้เสือไปขยับนั่งร้านก็อยู่กับแอดแอนก่อนนะคะ
พอ
แล้วอากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะร้อนมากเลยนะคะ
เอาลูกวางวัดไป
แต่ลุงช่างก็สู้ค่ะเพราะว่ารอมุงหญ้าคาอยู่
ช่องไฟแล้วเท่าไหร่กี่เซนเสือ
เอาเน็ตเท่าไหร่นะ
50ต้องใช้13 เส้น
12 5ก็เป็น60
วัดไปลุงวางวัดไปวัดไป
12ก็50 เซนถูกแล้ว
วัดไปลุงวางวัดไปวัดไปวัดไปต่อกันคือไม่ได้เรื่องหรอกเขาว่า60 เซนเท่าไหร่
เฮ็ดไว้มัน
อธิบายแล้วอยู่
แม่นแล้วล่ะ
ต้องใช้60 เซนมาช่องไฟน่ะ เดี๋ยวคอยไล่
นี่นะฮะตอนนี้
เช็คก่อน
หลังจากที่ลงมาดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจนะลุงหว่างก็ปีนขึ้นไปนะครับ อากาศร้อนจริงๆนะคุณผู้ชมมันร้อนนะ
ร้อนที่ไหนถ้าร้อนลุงลงมาแล้ว
<laughs>
ทำไมหลังร้อน
เปิดให้
นอกจากร้อนจากอากาศแล้วนี่นะฮะ การเชื่อมเหล็กมันก็ก่อให้เกิดความร้อนอีกนะคุณผู้ชม
ยังก็กินข้าวก็ได้มะขาม
ร้อนเจอร้อนเลยนะแต่ลุงช่างของเราก็โอ้ อึดจริงๆนะฮะ คนเก่งหัวใจแกร่ง เดี๋ยวต้องรีบถ่ายรีบจบคลิปนะเพราะอากาศร้อนทำให้กล้องของ YouTube หลายช่องนี่นะฮะดับไปในระหว่างการถ่ายเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ฝากรับชมคลิปนะฮะอื่นๆนะย้อนหลังแล้วก็ติดด่านให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ลุงตังอยู่นี่แล้วลุง
นะส่วนกำหนดการจะเปิดร้านนั้นก็ยังไม่อัปเดตเนาะนะครับผมนะคาดว่าจะเร็วๆนี้นะครับผม FC ท่านใดที่นะมีโอกาสได้เดินทางมาที่วังปู่ปาริจิตนาคราชก็อย่าลืมนะครับ
ไม่ใช่
มาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวนะ ฝีมือของ นะ คุณป้าคุณนายสวนผักด้วยนะครับผม
นั่นไงร่มที่กลางไว้
นะเดี๋ยวพี่เสือก็จะประเดิมนะ ต้องบอกว่าแอดมินไทเกอร์นะพูดผิดนะครับ เดี๋ยวแอดมินไทเกอร์นะจะประเดิม นะเปิด
แค่
บิลให้ 5 ถ้วยนะ
รถเข้าไปมันก็เข้าได้แล้วนะ
วันเปิดร้านนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
อะไรเนาะ
แล้วก็ นะคุณผู้ชมท่านใดนะที่มีเมนูเด็ดนะเวลาไปร้านก๋วยเตี๋ยวต้องสั่งเมนูนี้ประจำนะ ท่านชอบเมนูอะไรนะพิมพ์มาบอกได้ใน นะใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะ จะดูว่าจะใจตรงกัน นะเหมือนกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผม
ระวางขึ้นมามันฮ้อนอะไรเด็กกันเทิงนี่นะ
นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องมนโอมชาแนลนะครับสวัสดีครับ